พี่น้องหนาวหลายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนค่ะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็อยู่สภาพจังซี่แหละพี่น้องค่ะ เช้ามาก็สิได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหน้าที่ของเจ้าของเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิเฮ็ดหยังฮู้บ่ค่ะ สิย่างเข้าสวนก่อนอันดับแรกค่ะพี่น้องค่ะ ไปเบิ่งค่ะ เฮาสิเข้าสวนไปเฮ็ดหยังเก็บหยังค่ะพี่น้อง เก็บพืชผักของเฮาเพื่อที่สิเฮ็ดอยู่กินอยู่ค่ะ ไปค่ะ อันนี้เป็นต้นแคเด้อค่ะ ปลูกไว้ประมาณสามสี่ห้าต้นพี่น้อง ปลูกไว้สู่ต้นบ่สูงต้นบ่ใหญ่ แต่เฮาก็ได้กินดอกมันแล้วพี่น้องค่ะ ในเมื่อดอกมันบานเฮาก็ฟ้าวเก็บไว้ค่ะพี่น้อง ลวกกินกับป่นก็ได้ค่ะ นะคะ ผัดกะแซ่บ อ่ะ มาเบิ่งอีกต้นหนึ่งค่ะ ต้นนี้เป็นต้นน้อยกว่าต้นเมื่อกี้เด้อค่ะ มันก็ยังเป็นอันดอกอยู่ไหมพี่น้อง เห็นบ่ ดอกงาม พอได้แกงส้มแน่ กินดอกแน่ กินยอดแน่ค่ะพี่น้อง นึ่งใส่ปลาแน่ ผัดแน่ ใส่อ่อมสิกะแซ่บแซ่บพี่น้องค่ะ <coughs> หมาดคอก่อน เนี่ย อีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เห็นบ่ ต้นน้อยๆก็เป็นดอก พวกเจ้าว่าบ่ เลิศบ่ นี่ค่ะ ดอกแคนะคะ เห็นบ่คะ บ่อึดค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ปลูกไว้นำสวน นำหน้าบ้าน นำข้างบ้านนะ เดี๋ยวไว้แต่อยู่แต่กิน พืชผักสวนครัวข่อยค่ะพี่น้อง บ่ว่าแต่ดอกแคเด้อค่ะ บักบวบก็มีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเย็นต้องเก็บดอกแคก่อนนะคะพี่น้องค่ะ บัดนี้ข่อยสิพาพวกเจ้านั่นไปเบิ่งอีกเด้อค่ะ ว่าข่อยมีจักต้นแน่ เดี๋ยวไปเก็บอีกค่ะ อยู่ข้างบ้านอีก หลังบ้านอีก ฝั่งครัวน่ะค่ะ ไป เห็นบ่ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ต้นน้อยค่ะพี่น้อง สูงบ่เท่าหน้าเอิกซ้ำ เป็นดอกค่ะพี่น้อง ก็พอได้เก็บกินค่ะ หลายต้นอยู่ เห็นบ่คะ เห็นบ่ แล้วก็นี่อีกต้นหนึ่งนะค่ะ นี่ อันนี้อยู่นี่สองต้นพี่น้อง ข่อยเป็นคนมักสีเขียว กระเทยที่รักธรรมชาตินะแม่พี่น้องค่ะ เห็นบ่ เก็บกินค่ะพี่น้องค่ะ นี่ พอได้อยู่ได้กินไปละพี่น้อง เดินดึงลงมา เออ ดึง ดึง หมดหางมดแดงก็มีได้ จำไปเหี่ยวใส่ตามันเนาะ เออ ดึง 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 หาแงก หาแงก หาดีๆ เออ กระเทย โอ้ย หากินคอมึงเอ้ย อ่ะ พี่น้องเนี่ย เห็นบ่ค่ะ ไป นี่แหละครับพี่น้องค่ะ ผลได้ของเฮานะครับพี่น้องค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยค่ะ เลิศ บัดนี้ หลังจากเก็บผักแล้วล่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อบัดนี้กระเทย <laughs> แม่พี่น้องเอ้ย อยู่จังซี่แหละครับพี่น้อง นะ ดังไฟนึ่งข้าวซั่นตั๊วบัดนี้ เพิ่นนึงว่า ดังไฟบ่ติด บ่ได้ผัวปานนั้น คือสิแม่นชาตินั้นเด้อที่พี่น้อง สองเที่ยสามเที่ยค่อยติด พวกเจ้าว่า สองเที่ยสามเที่ยค่อยติดแหม ดังไฟนั่นแหม โอ้ย มันสิได้ผัวนำเขา พวกเจ้าว่า เงิดหลาย อีพ่ออีแม่เอ้ย จุดว่าซั่นนะคะ นั่งตั้งหน้าตั้งตาจุดนะคะ จุดเลย ติดบ่คะ เออ ใส่ มีแนวใดก็อ้อยใส่หนู เออ ยัดใส่หนู เออ หยิบใส่ โอ้ย เนาะ จั่งซั้นล่ะพี่น้อง มันเป็นกิจวัตรประจำวันตั๊วพี่น้อง อันนี้ข่อยบ่ทันได้ไปได้ฟืนเด้ เดี๋ยวแต่ว่าฝนมันตกมันไปหาบ่ได้ หาฟืนหายาก เลยซื้อเตาถ่าน ซื้อถ่านใส่ก่อนนะพี่น้องนะ เบิ่งเด้อ ข่อยสิดังไฟติดบ่ โอ้ย แนวอ้อยเป็นซี้ล่ะครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ถึงหัวเพิ่นแม่ขาจานพานอยู่ งอกแล้ว เฮ้อ กระเทยเฒ่า พี่น้องคะ นี่ล่ะค่ะ ของอีสานบ้านเฮาก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ล่ะ งอมๆ แง้มๆ ไป หาอยู่หากินไป อ่ะ ไป อ่ะ ติดบ่คะ เออ ใส่ไปถ่านน่ะนะ โอ้ย มาเงือกมางักอยู่นางเอ๋ย เออ ใส่ถิ่มลงไป อาจจะสิวางท่าใดนะคะ ย่านมันไปทับพลาสติกไฟดับ เออ ใส่ นะครับพี่น้องค่ะ บ้านพวกเจ้าได้ดังเตาจั่งซี้คือข่อยบ่นะคะ เออ ใส่ไว้ เออ นั่นๆๆ เห็นบ่ โอ้ย นอนนางเอ๋ย นะ เริ่มแล้วนะคะ สร้างติดเนาะนาง เก็บมึงเนาะนี่ เก็บมึงบ่ได้ผัวเนาะ เอ้ย แม่เอ้ย <laughs> ติดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ เริ่มติดแล้ว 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 บัดนี้เฮาก็สิเอาน้ำใส่หม้อนึ่งเซอะฮอดข้าวเด้อพี่น้อง นึ่งข้าวค่ะพี่น้อง นึ่งข้าวเหนียว ฟาดลงไปนั่น เออ เฮ็ด เออ นั่นเห็นบ่ มาลงโป้งป้าง เออ เฮ็ดไป เออ นั่นแหละ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไป เออ นั่นแหละ อ่ะ ล้างไป เซอะฮอดข้าว น้ำใส่หม้อนึ่ง อ่ะ ใส่แล้วนะคะ ใส่น้ำ เอาน้ำใส่หม้อนึ่งพอท่วมหลังมือเด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปใส่หลาย ใส่หลายมันบ่ขึ้นง่ายเด้อข้าวน่ะ เอามือจุ่มเบิ่ง ตัวใส่น้ำแล้วให้มันท่วมหลังมือก็พอ บัดนี้ก็เอาข้าวที่มาเฮามาไว้นะพี่น้อง ข้าวเหนียวน่ะ เซอะใส่ฮอดข้าว ใส่ไว้ เออ นี่ เออ เซอะไว้ เออ ตัว บ่า เออ ใส่ไว้ บัดนี้เฮาก็สิเอาตั้งเทิงนี่เด้อพี่น้อง เพราะในเมื่อมันติดแล้วนะคะ ปึ๊บ เห็นเรียบร้อยนะคะ ได้อยู่ดอกผัวนั่นน่ะ บ่เฒ่าตายไฟสุมหีถิ่มซื่อๆ นะคะ เพิ่นเห็นบ่คะ ติดแล้วควันขึ้นหุยๆ พี่น้อง เลิศนี่นะคะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ กิจวัตรประจำวันของกระเทยค่ะพี่น้องค่ะ ดังไฟนึ่งข้าวนะคะ หากับข้าวกับน้ำ บัดนี้เดี๋ยวข่อยสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง คลิปข่อยอัดไว้นะคะ เป็นเมนูอาหารแต่ละเทื่อแต่ละมื้อแต่ละอย่างที่กินมื้อวานนี่เด้อค่ะพี่น้อง กิน มีส่ำใดกินส่ำนั้นแหละพี่น้องค่ะ เอาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปตามภาษาอีสานบ้านเฮานะคะ ไปเลยเด้อค่ะ ไปเบิ่งเมนูกับข้าวเด้อพี่น้องเด้อ สาวน้อยหน้ามนต์คนหน้าใส อำเภอแวงใหญ่ บ้านในเพียงวีเสด็จขอตัวไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งเมนูกับข้าวค่ะ ไป แกงหน่อ คั่วหน่อไม้ส้ม ใส่หมู เลิศ คุยพุ้นน่ะ นางคุยหลายพุ้นน่ะ โอ้ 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 คุยหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้แกงหน่อไม้ส้มใส่หมูค่ะ แกงหน่อไม้ส้มใส่หมู บ่แม่นแกงดอก คั่วพี่น้อง คั่วแห้งๆ คั่วน้ำน้อยๆ นะแม่พี่น้อง ใส่ใบกะเพรา ใส่หัวขิงไค ใส่หมู เป็นซั่นแม่พี่น้อง อันนี้ลาบปลาดุกนะคะ ปลาดุกนาค่ะพี่น้องค่ะ ไปหาซอกหาส่อนได้ค่ะพี่น้อง ปลาดุกตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้อง แต่ตัวพอ 2 นิ้ว 3 นิ้วนี่แหละ เฮาก็มาส่อนนี่ ปั้นข้าวเหนียวแล้วค่ะพี่น้อง ปั้นลงไป คุยบ่นี่ จ้ำ อย่าเรื่องมาก จ้ำ คุย ฟาดเข้าปากพุ่นนี่ แซ่บตั๊วพุ่น เห็นบ่ แซ่บตั๊วพี่น้อง เลิศบ่พวกเจ้าว่า เลิศหลายนะคะ กินเข้าไป ซีโบซีเบ้ ซีหน้าซีหลัง จากแนวใดนะคะ เห็นบ่ ผัก อันนี้ผักก็ปลูกเองเด้อค่ะ โหระพาเนี่ยเฮาปลูกเอง โหระพา สะระแหน่ ผักชีรัสเซีย ผักแพว มีเบิดนะคะ ปลูกไว้ถ้ากินค่ะพี่น้องนะคะ ปลูกไว้ค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ เบิ่งค่ะ ลาบปลาดุก ลาบปลาดุก ลาบปลาดุกนะคะ เฮาก็มาซดน้ำนี่ต่อค่ะ มันแห้ง มันสิแค้นนะคะ มันสิแค้น มันสิติดคอ ซดน้ำบัดนี้พี่น้อง ซดลงไป เสียงซด เสียงซด พวกเจ้าได้ยินเสียงซดบ่ อันนี้แม่นหยังฮู้บ่ค่ะ อันนี้เป็นอ่อมหมู อ่อมหมูหยังว่าติค่ะ อ่อมหมูสำมะปีมำปุ้ยค่ะ เป็นผัก พืชผักสวนครัวเฮาทั้งนั้นที่เฮาปลูกไว้นะคะ ก็สิมีใส่ข่าตะไคร้ใบบักกูดนะคะ หัวขิงไคร้แหละพี่น้อง บักพริกเฮาก็ปลูกไว้นะคะพี่น้อง มีแต่หมูอย่างเดียวที่เฮาบ่ได้เลี้ยงไว้นะคะ นอกนั้นก็สิเป็นอิหยังก็ดอกแคนะคะ ยอดบักบวบนะคะ บักถั่วนะคะ บักแข้ง บักเขือนะคะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้อง เลิศ แล้วก็ใส่ผักอีตู่นะคะ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่น แซ่บตั๊วพี่น้อง แล้วแบบเฮ็ดมันไปเปื่อยๆ แล้วก็ใส่กะหล่ำผักกาดขาวมันพี่น้อง เฮ็ดมันไปเปื่อย มันสิแซ่บเด้ บัดนี้มันสิออกรสชาติแบบอีสานบ้านเฮาแหม เฮิ่นๆ ขมๆ แน่ แต่ว่ามันขมมันกินบ่ได้เด้อพี่น้อง ขมหยังบ่ติ มันสิเป็นบักเขือคืนจังซี้แหม แล้วก็ดอกแคจังซี้แหม มันแซ่บแหมพี่น้อง พุ้นน่ะ ข้อยปลูกไว้บ่อึดบ่อยากเด้อพุ้นน่ะ เขียวอากลากอยู่นะคะ พืชผักสวนครัวข่อยพี่น้อง พูน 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 โพดโพบักแตงโมแตงกวา ข่าตะไคร้ก็มีนะจ๊ะ อ่ะ กินต่อเนี่ย มาเบิ่งกินลงไปเปียง เฮ้ย นี่ล่ะพี่น้องเอ๋ย หาอยู่หากินหาซื้อหาสร้างไปเพราะปานนั้นล่ะพี่น้อง เงินทองกองแก้วก็บ่ค่อยมีดอก อีสานบ้านเฮานั่นน่ะ ปลูกผักปลูกมีไว้ถ้ากิน ซื้อก็พอนิดๆ หน่อยๆ นะคะ จักหน่อยก็สิไปหาซอกหาซ่อน หาอยู่หากินเป็นตัวพี่น้อง เห็นบ่คะ เออ นั่นเลิศบ่ เลิศ เลิศบ่คะ เออ แซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวปั้นข้าวเหนียวคุยเข้าไป เอ้ย สุดยอดของความแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ แข็งๆ ซะแล้ว เขาเอิ้นว่าอ่อมแบบแข็งๆ น้ำหน่อยๆ ไหมพี่น้อง ผักแบบว่า โอ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย แซ่บ จังซี่แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ข้าวคั่วลงไปนำเด้อ ใส่ข้าวคั่วลงไปน้อยหนึ่งเด้อ อ่อมนั่น แซ่บหลายพี่น้อง เลิศเลิศ เบอร์เสือพุ้นอะ อันนี้แม่นหยังบัดติคะ อันนี้แจ่วบักพริก บักพริกเฮาก็เก็บอันนี้แหละครับพี่น้อง อยู่ในสวนเฮานะคะ เฮาก็มาเผาค่ะ เผาใส่เตาถ่าน บักเขือเทศเฮาก็ปลูกไว้พี่น้อง หน่วยใดสุกเฮาก็เอามาเฮ็ดกินนะพี่น้อง แต่บักกอกนี่ ต้นบักกอกเฮาก็ปลูกไว้เด้อพี่น้อง แต่ว่ามันบ่ทันเป็นหน่วย อันนี้บักกอกเฮาไปหาหม่องอื่นนะคะ อันนี้เป็นข้าวสวยฮ้อนๆ ครับพี่น้องค่ะ เม็ดสวยงามๆ เห็นบ่ เม็ดสวยรวยบ่พี่น้อง อันนี้ปลาอีฮื้อค่ะ โอ้ บ่แม่น ปลาหวาน หม่ำปิ้ง ปลาหวานหม่ำปิ้ง แล้วก็สิเป็นหมูทอด หมูปิ้งครับพี่น้อง อันนี้แม่นหยังคะ กับข้าวยามแลง ปลากระป๋อง ปลาราดพริก ปลากระป๋อง ปลาราดพริก อันนี้ก็สิเป็นแจ่ว อันพริกน้ำปลาน่ะแม่พี่น้อง บักนาวเฮาก็มีนะคะ แต่บางของเฮาอยู่ข้างบ้าน อยู่ข้างบ้านกับพี่น้องก็ได้มาใส่กันครับพี่น้องค่ะ ไข่ก็ได้ซื้อเอา เป็ดไก่เฮาก็บ่ได้มีหม่องเลี้ยงดอกพี่น้อง อ่ะ กินข้าวพี่น้องค่ะ มาค่ะ ไปละ